ตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับจากคดีของผู้กองบอยซึ่งตำรวจทำการแจ้งข้อกล่าวหานะครับว่าฆ่าคนตายโดยเจตนาและคนตายที่ว่านั้นก็คือภรรยาของเขาเอง เมื่อวานนี้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงนะครับสืบเนื่องจากว่าในสำนวนที่พนักงานสอบสวน ไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกสิบสองวันเนี่ยไม่คัดค้านการประกันตัว เป็นคดีรุนแรงนะครับสูงสุดก็คือประหารชีวิต พนักงานสอบสวนไม่คัดค้านการประกันตัวโดยให้เหตุผลว่าไม่มีพฤติการหลบหนีแล้วก็แสดงตัวตั้งแต่ต้น ท้ายสุดครอบครัวของผู้กองบอยเนี่ยก็ไปหอบเอาหลักทรัพย์ ห้าแสน บาทไปวางค้ำเอาไว้และศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวออกมา หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปเหรอครับคุณผู้ชมครับ ตำรวจก็ต้องทำสำนวนสั่งฟ้องเนี่ย ให้แน่นหนา ซึ่งโอ้โหขนาด ขนาดไปยื่นขอศาลฝากขังเนี่ยนะครับยังไม่คัดค้านการประกันตัวเลยนะครับแล้วสำนวนเนี่ยจะจะมีความแน่นหนารัดกุมรอบคอบละเอียดขนาดไหนเนี่ย ซึ่งถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับทางญาติหรือว่าครอบครัวของ ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คงต้องมาร่วมตรวจสอบกับตำรวจด้วยแม้ว่าตามกระบวนกฎหมายไทยจะมีพนักงานอัยการเนี่ยนะครับคอยทำการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งก็ตาม <coughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ก็คือเขาฆ่าคนตายไปทั้งคนพนักงานสอบสวนบอกว่าเขาเจตนาฆ่าเขาบอกว่าเขาปืนลั่นเอาเถอะเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์กันที่ศาลแต่มีคนตายตั้งหนึ่งคนนะครับ คนที่กำลังเป็นเสาหลักของครอบครัวอายุแค่เพียงสามสิบปีเท่านั้น ตายไปทั้งคนแต่ว่าผู้กองบอยไม่ได้ถูกจองจำแม้แต่วันเดียว และก็อาจจะไม่ติดคุกก็ได้แต่ก็ต้องว่ากันแบบแฟร์ๆเพราะว่าเมื่อไปสู้คดีกันแล้วโอกาสชนะมันก็มีทุกฝ่ายโอกาสแพ้มันก็มีทุกฝ่าย เขาอาจจะไม่ติดคุกก็ได้นะครับ และสังคมยิ่งคลางแคลงใจกรณีที่ตำรวจไม่คัดค้านการประกันตัวนี่แหละ ครอบครัวก็รู้สึกตกใจนะฮะคุณผู้ชมจำประเด็นนี้ก่อนหน้านี้ได้ไหมครับเพราะว่าคุณแม่ของน้องปูนิ่มเนี่ย เคยเล่าให้ฟังว่าลูกสาวโทรศัพท์มาบอกว่าเวลาทะเลาะกับ ผู้กองบอยเนี่ยนะครับผู้กองบอยขู่ถึงขนาดจะฆ่าล้างครัวเลยนะฮะฆ่าล้างโคตรนะครับ อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของคุณแม่ที่บอกว่าลูกสาวเล่าให้ฟัง พอเป็นแบบนี้ปุ๊บครอบครัวก็กลัวสิครับอยู่ๆปล่อยออกมาเป็นแบบนี้ กลัวว่าเขาจะทำอย่างที่เขาเคยพูดหรือเปล่าเพราะเขามีพฤติกรรมในการใช้ความรุนแรงแน่นอน ผู้ชายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นถึงระดับร้อยตำรวจเอกเนี่ยนะครับแล้วใช้กำลังตบตีผู้หญิงเนี่ยนะครับ เขาไม่ใช่คนอ่อนหวานเขาไม่ใช่คนมีจิตใจเมตตาแน่ๆนะครับขนาดผู้หญิงเขายังตบได้แล้วก็เป็นแม่ของลูกเขาซะด้วยซ้ำไป นะ ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปสอบถามทางด้านนายสมัยภูคงน้ำปลัดอบตยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าของน้องปูนิ่มเออมีน้าเป็นคนมีความรู้เป็นปลัดอบตบ้างแบบนี้ก็พอพอสู้ไหวอ่ะคือถ้าปล่อยชาวบ้านสู้ลำพังเนี่ยมันก็คงลำบาก น้าซึ่งเป็นปลัดอบตเนี่ยบอกนะฮะว่าณขณะนี้เนี่ยทางครอบครัวกำลังปรึกษากันอยู่ เดี๋ยวจะตั้งทนายความนะ จะตั้งทนายความเพื่อยื่นอุทธรณ์ต่อศาล ทั้งนี้เพื่อคัดค้านการประกันตัวของผู้กองบอยซึ่งจะต้องดำเนินการภายในสิบสองวันตามที่กฎหมายกำหนด เออฟังตามนี้ตัวของนายสมัยซึ่งเป็นปลัดอบตแล้วก็เป็นน้าของปูนิ่มเนี่ย น่าจะพอมีช่องมีทางและมีความรู้ทางกฎหมายนะครับบอกว่าจะขอคัดค้านการประกันตัว มันแปลกนะฮะเรื่องนี้เนี่ย ครอบครัวในฐานะที่เป็นฝ่ายผู้สูญเสียมีทั้งความหวาดกลัวมีทั้งความไม่สบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เขาไม่อยากให้ประกัน แต่ตำรวจเนี่ยกลับไม่คัดค้านการประกันตัวเลยนะครับ คือพูดง่ายๆถ้าไม่คัดค้านก็เหมือนว่าเออก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกถ้าจะประกันเนี่ยก็เหมือนช่วยกันหรือเปล่า เพราะเป็นผลประโยชน์อยู่แล้ว นี่เป็นคำถามจากคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอการตัดสินใจของครอบครัวปูนิ่มต่อไปนะครับว่าจะแต่งตั้งทนายแล้วก็ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวที่ศาลอุทธรณ์ภายในสิบสองวันหรือไม่นะครับ